อันนี้เป็นเสาหลักนะ เป็นเสาธงนะ นี่เราก็ได้ให้แบบแม่ๆของเรามาทำให้นะครับ วันนี้วันที่ 16 พฤศจิกา 2568 พฤษภา พฤษภา อันนี้เจ้าของเขาบอกว่าพฤษภา 16 พฤษภา 2568 อ่ะ เราก็เริ่มมาปักเสาธงเรานะ อันนี้ก็คือ เนี่ยแม่ๆเขาก็ทำรอบรั้วเราเนี่ย 2 ไร่แหละ ตรงนู้นไปถึงเนี่ยนะครับ เราเก็บภาพไว้ดูนะ ภาพความทรงจำของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นเสาสุดท้ายที่ก่อนค้ำเนาะนะครับ เป็นเสาหลัก เสาหลักนี้เราปักธงเพราะว่ารถอะชอบขับมาชนเสาเราหักไง เราเลยต้องปัก เดี๋ยวเราปักธงให้เขาเห็นนะ เพราะมันเป็นทางตรงเนี้ย มันจะเป็นแบบป่า เขาเรียก เขาจะปลูกข้าวบ้าง ปลูกข้าวโพดบ้าง พอรถวิ่งมาเยอะๆ แล้วพอหญ้ามันรกปุ๊บเขามองไม่เห็นนะครับ เนี่ยของเรา <laughs> รอบสวนเราเนี่ยเป็นป่ามันป่าข้าวโพดนะฮะ ทั้งหมดเลย ก็มีตรงนี้ของเราจุดของเรานี่แหละที่เป็นสวนผสมผสานนะครับ นะ โอเค ชัดเจนจบ